ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เปิดให้ส่งข้อมูลเพิ่มเติมรับเงิน ห้าพัน บาทค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน พบกันวันนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์มาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยคนพิการ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หรือสิทธิประโยชน์อื่นๆค่ะ ก็ฝากท่านกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเหล่านี้ค่ะ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ก็ได้เพิ่มเมนูให้ส่งข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทค่ะ หลังจากที่ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เว็บไซต์ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สำหรับแรงงานลูกจ้างชั่วคราว และผู้ประกอบอาชีพอิสระ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มทยอยตรวจสอบสถานะ และจ่ายเงินให้กับผู้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน หกสาม ที่ผ่านมาค่ะ ทางเว็บไซต์ก็ยังได้เพิ่มเมนู เพื่อตรวจสอบสถานะ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่พ่อแม่พี่น้องนะคะ โดยล่าสุดค่ะทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ก็ได้เพิ่มเมนูใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งเมนูค่ะ ก็คือเมนูให้ข้อมูลเพิ่มเติม โดยมีคำอธิบายเอาไว้ด้านล่างเมนูว่า เฉพาะผู้ที่มีสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเท่านั้น หากไม่ใช่คนที่อยู่ในเกณฑ์ จะมีข้อความแสดงขึ้นมาทันทีว่าไม่สามารถทำรายการได้ โดยผู้ที่ได้ข้อความ เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลจากมาตรการ สามารถเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อระบบค่ะจะได้นำไปตรวจสอบสิทธิ์ในการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อไปนะคะ โดยสามารถทำตามขั้นตอนได้ดังนี้ค่ะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม จากนั้นกรอกรายละเอียดหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ใช้ลงทะเบียน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ใช้ลงทะเบียน วันเดือนปีเกิดเพื่อตรวจสอบสิทธิ์การใช้เมนูให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หลังจากผ่านการตรวจสอบให้สามารถเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้แล้วนั้น ทางนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ระบุว่า เมนูการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนั้น จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ลงทะเบียนด้วยการคลิกเครื่องหมายตรงชุดคำตอบที่ระบบเปิดไว้ให้เป็นตัวเลือก เพื่อทำให้ขั้นตอนการดำเนินการไม่ยุ่งยากกับผู้ลงทะเบียนเกินไปค่ะ เมื่อตัวผู้ลงทะเบียนให้ข้อมูลเสร็จเรียบร้อย ระบบก็จะนำข้อมูลเหล่านั้นไปประมวลผลร่วมกับข้อมูลเดิมที่ให้ไว้ในครั้งแรก เพื่อที่จะคัดกรองและนำจ่ายเงิน ห้าพัน บาทต่อไปค่ะ สำหรับรอบการจ่ายเงินเยียวยาเราจะไม่ทิ้งกันในครั้งต่อไปนั้น ระบบจะรันจ่ายเงินให้อีกครั้ง ในวันจันทร์ที่ สิบสาม เมษายน หกสาม เป็นต้นไปค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส นะคะ ให้เข้าไปยืนยันข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ากรอกข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ระบบก็จะมีชุดคำถามนะคะ ให้ใช้คัดกรองตัวตนของผู้ลงทะเบียน ซึ่งสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ค่ะ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องในวันนี้ค่ะ ถ้าหากว่ามีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งท่านในทันทีนะคะ ก็ฝากท่านกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ